สบายดี เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้น้อยสิพามารีวิว ไปเอางัวเข้าคอกเข้าแลงพี่น้อง มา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 เบิ่งนำกันเนาะ มาเอางัวเข้าคอกเข้าแลง ฝนก็รินย้อยแซะแซะแซะพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเนาะ จักเล็กจักน้อยพอหอมปากหอมคอเนาะ มาเที่ยวชมบรรยากาศที่สวยสดงดงามและสดชื่นบรรยากาศดี บรรยากาศดีดีพี่น้อง เข้านาเนาะก็พอดีพอเขียวอุ้มทุ่มแต่หอยกินสิหมดแล้วพี่น้อง หอยเชอรี่กินเนาะ มาเอางัวเข้าคอกเข้าแลง มัดงัวแล้วก็จูดไฟแล้วก็ดังไฟให้เพิ่นผิงเนาะพี่น้องเอ๋ย บ่แม่นหนาวไล่ยุงไล่หีนแมงไม้ตอมบ่อยู่บ่ได้นอน เดี๋ยวนี้ฝนตกพรอยๆลมพัดว่อยๆอยู่พี่น้องเอ๋ยงัวก็เข้าคอกเข้าแลงเนาะ เอาหญ้าเอาเฟืองให้เพิ่นกินบ่ได้มีหยังหลายเนาะ มาเบิ่งนำกันมาชมกันเอางัวเข้าคอกเข้าแลงพี่น้อง งัวกินหญ้างัวกินเฟือง เฟืองก็สิหมดแล้วยังแต่หานเป่าสิเอาไปเลี้ยงสิได้เด้บาดนี้พี่น้องเอ้ยมาปั่นไปเลี้ยงนำแน่เด้อ อูดยุงอูดหีนเพราะว่าตาเว็นตกดินแล้วก็ยุงหีนหลาย นี่คือหานเฟืองเนาะพี่น้อง อันนี้คอกงัวหมดแล้วเฟืองหมดแล้วเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ไปเลี้ยงอยู่สิใดค่ำมาทุกแลงก็ต้องได้อูดยุงให้เพิ่นเนาะได้อูดยุงอูดหีนคันบ่อูดละแม่นบ่ได้อยู่บ่ได้นอนพี่น้อง ยืนอยู่จั่งซี้ละหมดมื้อหมดคืนบ่ว่าคนบ่ว่าสัตว์ต้องการกำลังใจต้องการความอบอุ่นความสบายใจเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันบ่มีเวียกหยังก็มา พามาเบิ่งงัวเข้าคอกเข้าแลงบรรยากาศดีดี ข้างทางใต้นี่ก็แม่นคอกไก่ ที่น้อยเคยเอาลงคอกไก่พี่น้องใกล้กันนี่ล่ะเนาะคอกไก่กับคอกงัวทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศดีๆ พี่น้องเนาะ พอได้หอมปากหอมคอแต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่มีหยังสิเอาลงให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งได้ชมกัน พี่น้องป้องปาย มาเบิ่งบรรยากาศดีๆในยามแลงเนาะ เบิ่งงัวเบิ่งควายเบิ่งบรรยากาศดีๆ มาทุ่งไร่ทุ่งนา แต่ละมื้อบ่มีหยังพี่น้องป้องปายเอ้ย นี่ไร่นาหัวสวนเนาะ อันนี้ไร่นาหอยก็สิกินหมดแล้ว พี่น้อง มาฮอดนี้คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ให้แน่